がって歩き出すまで。
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผมนะ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง hhh มายคราฟเรือรบผมนะ กับเกม Mini World นะผมนะ ซึ่งเอาอีกแล้ว ช่วงนี้มีเออผมจะลงคลิป Mini World แบบบ่อยมากกับผมนะ แต่ก่อนลง Minecraft คราวนี้มาลง Mini World ผมนะ อ่า โอเคผมนะ อ่า คราวนี้ เออเราจะมาเออรีวิวเรือรบ FC Ep ที่เก้าผมนะ จาก อี พี ที่สิบแล้ว เออเย่ เค เอฟ ซี ไปนอกเรื่องทำไม โอเคผมนะ อ่า ซึ่ง FC ว่าเรือรบลำนี้มันเป็นเรือรบของแบบว่า เออ มันเป็นเรือรบประจันบานนะผมนะ ไม่ใช่เรือรบแบบ เอ้ยไม่ เรือรบลาดตระเวน เออ เป็นเรือรบลาดตระเวนนะผมนะ ไม่ใช่เรือรบประจันบาน แต่ FC ว่าอาวุธมันก็ สุดยอด ก็ตามที่เห็นนะฮะ อาวุธครบมือเลย โอเคผมนะ มาแถวหน้าเรือของผมนะ หน้าเรือไหนเอ่ย แถวหน้าเรือ ทำไมลำไอ้แต่ละลำมันมีไอ้นี่มันมาปักด้วยวะเนี่ย มันน่าจะเป็นที่เอ่อปักธงนะฮะ อันนี้ มีตัวสู้ไอ้ตัวสู้คลื่นนะผมนะ ทำไมมันยาวจังเลย โอเค ใต้ท้องเรือก็สร้างอยู่ โอเค ไม่เหมือนครั้งที่แล้วนะฮะ อ่า สมอเรือ ว้าว FC น่าจะลืมนะฮะ อันนี้ มันมีที่ปล่อยสมอเรือตรงนี้แต่ เอ่ม สมอเรือด้านข้างหายไปไหนเนี่ย น่าดิ เออ ไม่เป็นไร น่าจะลืมสร้างนะฮะ เออ ก็ไม่เป็นไรหรอก อ่า ส่วนของป้อมปืนก็ โอ้โห ใหญ่เอาเรื่องนะ ป้อมปืนมี เอ่อ ที่ยิงสี่รูนะฮะ อันนี้ป้อมปืน ด้านหน้ามีสอง หน้าสองหลังสามนะฮะ ป้อมปืน ด้านหน้าสองป้อม ด้านหลังสองป้อม เอ้ย ด้านหลังสามป้อมนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นป้อมปืนรอง ปืนรอง แล้วก็ปืนต่อต้านอากาศยาน ตรงนี้เป็นป้อมปืนรองนะฮะ เนี่ย ป้อมปืนรองหมดเลย ด้านข้าง เฮ้ย ลำนี้ สมกับอาวุธครบมือจริงว่ะ อันนี้ปืนต่อต้านอากาศยาน อันนี้เป็นปล่องควันนะฮะ แบบ แบบเอียงอ่ะ เออ ปล่องควันแบบเอียงมุดเข้ามาได้ เอ้ย อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้น่าจะเป็น เอ่อ พวกเรดาร์นะฮะ อ่า เสาอากง เสาอากาศก็ว่าไปนะฮะ อันนี้ อันนี้ก็ปืนต่อต้านอากาศยานอีกแล้วนะฮะ แล้วก็ตรงนี้เป็นที่ปล่อยตอร์ปิโดนะครับ อันนี้ อ่า ที่ปล่อยตอร์ปิโด ตรงนี้ที่ปล่อย missile นะครับ ขอบคุณครับผม ที่ปล่อย missile เป็นกองเลย เอ้ย เดี๋ยวนะ โอ้ เฉียดหนึ่งบล็อก ที่ปล่อย missile แบบโคตรเยอะฮะ แล้วก็ตรงนี้เป็นที่จอดของ เอ่อ เฮลิคอปเตอร์ เฮ้ย ซึ่งมุดเข้าไปได้ ตั้งแต่ อี พี ที่สามนี่คือฮอแต่ละลำนี้มุดไม่ได้นะฮะ อันนี้เป็น อี พี ที่เก้า ซึ่งฮอมันมุดได้ก็ถือว่าแจ๋วแค่ไหนแล้ว โอเค อันนี้เป็นป้อมปืนรองนะฮะ โอ้โห ป้อมปืนรองอย่างเยอะ โอ้ ด้านข้างเห็นไอ้เหลือบออกมาด้านข้างนี่โอ้โห เป็นกองเลย แถวกลางเรือมีป้อมปืนรองทั้งหมด เอ่อ หกเจ็ดแปดนะฮะ แปดป้อมนะฮะ ปืนต่อต้านอากาศยานอีกสอง สอง มีหกป้อมนะฮะ แถวกลาง หน้า หน้าอีกสาม โอ้ มาแถวหลังแล้วฮะ แถวหลังโอ้แหลก แหลกละ ขอบคุณ ปรับใกล้แป๊บ อ่า อันนี้เป็นป้อมปืนรองนะฮะ อันนี้อีกแล้ว อันนี้เป็นป้อมปืนหลักซึ่งอยู่ด้านหลังนะฮะ FC ว่ามันสามารถยิงได้แค่ด้านข้าง ด้านซ้ายกับด้านขวาเท่านั้นนะฮะ ก็ใช่ดิ จะให้ยิงอัดกันเหรอเนี่ย ใกล้ขนาดนี้ อันนี้ โอ้ มีปืนต่อต้านอากาศยานบนนี้ด้วยนะฮะ อันนี้ เออ เป็นป้อมปืนหลักนะฮะ มีด้าน ด้านหลังมีทั้งหมดสาม ตามที่ว่าไปต้นคลิปนะฮะ หน้าสองหลังสาม อันนี้ที่ปล่อย missile ก็เอาอีกแล้ว โคตรเยอะเลยวะ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้มีเออป้อมปืนรองนะฮะ อีกสองป้อม อันนี้ที่ อันนี้ปืนต่อต้านอากาศยานนะฮะ อันนี้ที่ดีดของเครื่องบินนะฮะ เนี่ย จอดอยู่นู่นอ่ะ เออ จอดอยู่นี่ โอ้ สวยเอาเรื่องนะ ไอ้ FC นี้คือแบบยิ่งนานไปยิ่งพัฒนานะฮะ โห ความ คือเรือเนี่ยความยาวเท่าพี่มิกแล้วมั้งอ่ะ เดี๋ยวขึ้นปกคลิป เอ้ย เดี๋ยวขึ้นปกช่องพี่มิกให้ดูนะฮะ อ่ะ แล้วไปดูเรือเขาอ่ะ เออ โคตรยาวอ่ะ แต่ใหญ่มาก ของเขาเป็นแอนิเมชันนะฮะ อ่ะ โอเค ไม่ได้สนับสนุนหรอก แต่เอาขึ้นมาให้ดู เพราะมันยาวเกือบเท่ากันแล้วอะ แต่ความใหญ่นี้ก็ยัง ยังไม่เท่านะฮะ แต่ถ้าแบบ FC มันทำให้ใหญ่ขึ้นนี่ ไปสู้พี่มิกเขาเลยซะ <laughs> เรือโคตรใหญ่ อือ โอเคนะ ด้านหลังเนี่ย ผมลืมพาไปดูไอ้ตรงใบพัดเลย เออ ใบพัด ใบพัดอยู่ไหนเอ่ย โอ้โห กว่าจะมาถึงเรือมันยาวมาก ใบพัดมีทั้งหมดสามอันนะฮะ แล้วก็หางเสือ หางเสือสี่ ใบพัดสาม หางเสือสี่ เออ ก็อาจจะเร็วอยู่นะฮะไอ้ลำนี้ แต่ยาวมากอะ ตัวบิโดเจาะ เจาะตรงกลางนี้เป็นยังไงวะเนี่ย ถ้า ถ้าโดมาเจาะกลางนี้คือก็อาจโอกาสแหกนี่ก็ค่อนข้างสูงนะฮะ เอ้ย เพิ่งมาสังเกตไอ้ตรงนี้มีหอหนึ่งใช่ไหมเนี่ย อ๋อไม่ มันเป็นนั่นๆเฉยๆ เสาอากาศ เอ้ลำนี้ก็ถือว่าอาวุธครบ ครบเครื่องเลยนะฮะ อาวุธแบบหนักเอาเรื่อง เอาไปสู้กับโบโลน่าสิบเก้าได้ไหมฮะ <laughs> เออ ตรงนี้ก็เออสวยนะฮะ สวยสวย ก็ถือว่าใช้ได้นะฮะลำนี้ ป้อมปืนหลักมีอยู่ เออป้อมปืนหลักมีสามสามห้าก็ไอ้สามสองก็เป็นห้านะฮะ ป้อมปืนรองมีทั้งหมดกี่ป้อมวะเนี่ย ไม่ได้นับ ก็ถือว่าไอ้ลำนี้เป็นป้อมเออลำนี้ป้อมปืนรองแบบเยอะมากนะ ถ้าไปใส่เดี่ยวกับ ไอ้พวกเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยอาจจะพอรอดอยู่นะแบบระยะกระชั้นชิดนี้ป้อมปืนยิงกันมันปัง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 นะฮะ ส่วนภายในตัวเรือ FC ว่ามันไม่น่ามีอะไรนะฮะ เพราะว่าไอ้ อี พี แรกถึง อี พี ที่สามเนี่ย เราจะสังเกตว่า FC นี้ได้ทำการตกแต่งภายในด้วยฮะ แต่ อี พี หลังๆนี้ไม่ได้ตกแต่ง เพราะว่าก็เห็นไหมไอ้ อี พี สองที่ผมบอกว่าหุ่นมันเยอะไปไหน อีกอย่างฮะมันแหลกด้วย เอ้ยเดี๋ยวนะ เออ เห็นบล็อกนี้แล้วแบบไม่อยากทุบอะ อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย เอาเป็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ โอเคก็ ลำนี้ก็ถือว่าดีเอาเรื่องนะฮะ ก็เดี๋ยวไอ้ ยู ไอ ดี FC เนี่ย ผมจะทิ้งไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะฮะ แล้วก็แมปเนี่ยไปโหลดกันได้นะ FC ปล่อยมาละ ก็ถือว่าลำนี้เนี่ยถือว่ายาวเติบนะฮะ ไปช่วยกดติดตาม FC หน่อยนะฮะ ใน Mini World ถ้าใครเล่นนะ โอเคครับผมนะ ลำนี้ก็ถือว่าผมให้แบบเอาไปเลย สิบเต็มสิบ เพราะว่าอะไรเหรอ เรือมันอย่างอาวุธแบบอาวุธครบมือมากเลย แหมลำนี้แบบเห็นแล้วมันสะใจเอาไปใส่เดี๋ยวกับศัตรูน่าจะมันเติบนะฮะ โอเคครับผมนะ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะผมนะ เพื่อ เออเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผมนะ ช่วงนี้การรีวิวเรือรบ FC อาจจะมาช้าหน่อยครับผมนะ ไอ อี พี ที่สิบเนี่ย เพราะว่า FC บอกว่าเรือต่อไปนี้มันยังใหญ่ครับผมนะ ใหญ่มาก โอเคครับนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดไว้เพียงนี้ก่อนนะผมนะ ลิ้นพันอีกแล้ว บ๊ายบายครับผมนะ บ๊ายบาย